สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกๆท่านมาพบกันอีกเช่นเคยหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าคลิปนี้ให้ชื่อตอนว่า หัวหมู่ทะลวงฟันนะครับ เกมที่หนึ่งครับเกมนี้ก็จับคู่มาเจอกับท่านดุยๆนะครับ อ่าเป็นเซียนหมากเหนือสวรรค์ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนนะครับเป็นหมากสีขาวนะครับเปิดด้วย น่าจะเป็นม้าเทียมนะครับคุณพลเดี่ยวนะครับไก่เก้าฟ้าก็ม้าซ้ายครับตีเบี้ยปูสามขึ้นไปแทงสกัดเบี้ยขึ้นไป เราจะเอาเปรียบนอกในกันนิดนึงนะครับ คู่ต่อสู้ไม่สนใจเราก็กินครับ มากินมากินตัดเบี้ยเข้าไปอีกครับ เปิดหน้าบ้านของสีขาวนะครับ ทำให้เบี้ยตรงกลางของหน้าบ้านของสีขาวไม่มีแล้วก็ทิ่มเบี้ยใส่เม็ดเข้าไปอีกหนึ่งดอกแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับ จังหวะนี้เสริมโคนทางด้านปีกขวาครับเสริมแนวรบนะครับ คู่ต่อสู้มาแบบนี้ก็เสริม โคนเข้าไปทางด้านปีกซ้ายขึ้นสู่กลางกระดานนะครับ คู่ต่อสู้ดันโคนดันเบี้ยขึ้นมาแบบนี้ถ้าเอาเรือมากดจะช้าไปนะครับ เอาเบี้ยกินตัดม้ากินม้ากินม้ากินแทงใส่โคนใส่ม้าเสียบปลั๊กตรงกลางนะครับคู่ต่อสู้จะเอากับเราหรือเปล่านะครับในตำแหน่งนี้นะครับอ่าคู่ต่อสู้กินตัดแบบนี้ เอาโคนหรือเอาม้ากินดี อืม โคนก็สวยม้าก็ดีครับเอาม้าขึ้นไปดีกว่าครับขายาวๆนะครับ จะได้เปิดช่องทางให้เรือสองลำนะครับมากด ครับกดดันแม่ทัพของสีขาวนะครับ แต่จังหวะนี้ไก่ก้าฟ้าก็ยังไม่ได้ขึ้นขุนครับโดนไล่อืม ถ้าถอยก็เสียจังหวะไหนๆก็ไปครับตีตั๋วไปไม่ตีตั๋วกลับนะครับก็เอามากินโคนควบเข้าไป จังหวะนี้ดันเบี้ยกลับมากด เรือกดดันเบี้ย เขาดันสวนดันสวนเอาเรือมากดกินสองหนึ่งโอเคครับ เบิดเบี้ยขึ้นไปนะครับ เราจะเปิดหน้าบ้านของสีขาวครับใช้คนตัว ตำแหน่งขวามือนะครับกินขึ้นไปนะครับทำให้เม็ดของสี ขาวมีปัญหาจะถอยลงไปหรือเปล่าครับไม่ถอยครับเสริมโคนขึ้นมาจังหวะนี้ ถ้าขึ้นเม็ด ก็จะช้าไปนะครับ เราต้องการจะโจมตีอย่างรุนแรงครับจังหวะนี้ก็เลยนำเรือนะครับมากดหน้าขุนของสีขาวนะครับซึ่งมีม้า กองทัพม้านะครับ เป็นตัวป้องกันเอาเรือมาอีกหนึ่งลำขึ้นขุนโดนกดโดนกดเอาเรือมาประกบโอเคครับ ไปครับ คู่ต่อสู้กดจริงๆก็เอาเรือมาประกบเป็นเรือคู่นะครับ คู่ต่อสู้ สวนกลับในการเอาเรือมากดอีกหนึ่งลำนะครับ จังหวะนี้นะครับ เราก็เอาโคนหัวหมู่ทะลวงฟันครับ กินเปิดเข้าไปเลยนะครับ นะครับ กินเม็ดฟรีหนึ่งตัวนะครับคู่ต่อสู้ใช้โคนกินขึ้นมาเมื่อไหร่อ่ะกินมาก็เอาเรือกินเข้าไปอีกหนึ่งดอกนะครับ อ้าวแบบนี้แล้วม้าอยู่กับใครครับ เราไม่ใช่ม้ากินเพราะม้าเรากินไม่ได้นะครับ ในตำแหน่งนี้คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปนะครับ ในเกมที่หนึ่งครับ เรามาต่อกันเกมที่สองนะครับ ก็อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์จับคู่มาเจอกับท่านสมชัยนะครับออยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพเหมือนเดิมนะครับ ท่านสมชัยก็มาด้วยม้าโยงซ้ายนะครับ เป็นเซียนหมากเหนือเซียนนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด คะแนนนะครับ เป็นหมากสีขาวครับ ม้าซ้ายแน่ๆครับ จังหวะนี้ก็ดันเม็ดขึ้นไปครับ เราไก่เก้าฟ้าก็เป็นหมากสีแดงรับด้วยเบี้ยคู่กลางก่อนนะครับ เสริมโคนเข้าไปทางด้านปีกขวา คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อนะครับ เป็นม้าโยงซ้ายเบี้ยก้ามปูนะครับจำเป็นต้องสกัดเบี้ยก่อนนะครับ เราจะใช้ม้าอุปการขวานะครับ ตีม้าซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้ขยายม้าออกไปในตำแหน่งของม้าฉงนนะครับชอช้างสามนะครับ เราก็ยกม้าขึ้นไป ม้าลงบ่อครับนะครับ ลงบ่อเดี๋ยวเราจะนำเรือนะครับ มากดดันหน้าขุนเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ที่ตำแหน่งงองูนะครับ คลองงองูนะครับ เป็นขอเอาเอาเม็ดมาจะมาไล่ม้าเราแน่ๆนะครับอืมสาสบายใจนะครับเพราะเม็ดอยู่ทางนู้นนะครับ ดึงกลับมาทางนี้นะครับ ขึ้นขุนครับ นะครับ จะสู้เปิดเบี้ยริมทางด้านปีกซ้ายของเรา ระเบิดเบี้ยไปเลยไหมหรือว่าจะซ้อนเรือก่อน อืม เราต้องชิงตีก่อนนะครับ เพราะว่ามาโยงขวาจะมาโยงซ้ายเขาจะชิงตีเราก่อนอยู่แล้วนะครับ เรา ก็พยายามสร้างความชุลมุนครับ ก็ระเบิดเบี้ยปูสามขึ้นไปเลยนะครับ ให้คู่ต่อสู้กินตัดเข้าในให้เบี้ยเราแบ่งไปเลยนะครับ ไม่ สนไม่แคร์นะครับ คู่ต่อสู้ไม่กินตัดครับ เลือกที่จะเอาม้ามาจับโคนนะครับ จับโคนจับเม็ดแล้วก็มาไล่เราแบบนี้ตีตัวไปไม่ตีตัวกลับอีกแล้วนะครับ แนวป้องกันของสีขาวนะครับ ต้อง ต้องเปิดออกให้หมดนะครับ จังหวะนี้นำโคนไปไล่ม้านะครับ ให้สีขาวกลับไปก่อนนะครับ กลับไปตั้งหลักตั้งตัวกันมั่งนะครับ อ่า เราจะได้โจมตีกันบ้างนะครับ จังหวะนี้ก็ใช้เบี้ยนะครับ กินฉี่เข้าในก่อนนะครับ ต่อยเม็ดไปหนึ่งดอกครับ คู่ต่อสู้กินสวด เข้ามาในตำแหน่งนี้นะครับ อ่า กินตัดเข้าไปเม็ดกินขึ้นมา กด ดีกว่าครับนะครับกดดันครับขุนหลบไปแล้วครับเข้าป้อมอยู่ใต้เม็ดนะครับจังหวะนี้ก็กินระเบิดเปิดเข้าไปเลยนะครับ หน้าบ้านของสีขาวต้องเปิดกันคราวนี้นะครับ ก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์แนะนำแต้มกันได้นะครับจังหวะนี้ก็โยนเม็ดขึ้นไปท้าแรกท้าฟันท้าชนถ้าไม่ทำอะไรก็ปักใส่ม้าครับให้ม้าต้องจรลีหนีจากไปนะครับ จังหวะนี้ใช้โคนตัว ตัวฝั่งซ้ายนะครับตำแหน่งฝั่งซ้ายกินขึ้นไปดีกว่านะครับ ก็โจมตีเม็ดอีกหนึ่งจังหวะนะครับ เรือเราส่องไปถึงโคนครับเห็นไหมครับว่าโคน โคนของสีขาวก็จะมีปัญหาในอนาคตครับ ยังไม่มีตัวมาช่วย support นะครับ คู่ต่อสู้กินตัดเข้ามาจังหวะนี้ใช้โคนกินขึ้นไปนะครับ คู่ต่อสู้จะทำยังไงครับ ยกม้ามาตอบโต้นะครับจังหวะนี้ถอยโคนครับถอยกลับมาตั้งหลักและก็โจมตีโคนนะครับ เห็นได้ว่าโคนของสีขาวเริ่มมีปัญหานะครับ คู่ต่อสู้คงต้องใช้เรือมาผูกครับเราก็กินม้าขึ้นไปเรียบๆนะครับอ่ะเรือมาผูกจริงๆครับนะครับสังหารม้าก่อนนะครับอ่ะกินม้าเข้าไป จังหวะนี้ก็มียกม้าขึ้นไปจะช้าไหม อืมไหลโคนขึ้นไปเลยครับหัวหมูทะลวงฟันของเรานะครับ ไหลขึ้นไป ครับคู่ต่อสู้จะต่อ ต่อแบบนี้เราลอยครับหัวหมูทะลวงฟันเราลอยโคนเข้าไปนะครับโคนลอยฟ้านะครับ ที่ตำแหน่ง คอควายนะครับปักเข้าไป หนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับคู่ต่อสู้กินไหมไม่กินนะถ้ากินเรือก็จะขาดจังหวะนี้ก็ปักเข้าไปอีกครับหัวหมูทะลวงฟันของไก่ก้าฟ้านะครับ ก็ไปแล้วครับสละชีพเพื่อชาติไปแล้วนะครับได้เรือมาหนึ่งลำ นะครับ จังหวะนี้โดนไล่ครับมาตำแหน่งนี้ดีมากนะครับ จังหวะนี้เราก็โยกไปแต่ ไปทางฝั่งขวาครับ ขวาสุดนะครับสุดซอยเลยนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ไม่เห็นก็จะรุกกินเรือฟรีนะครับ คู่ต่อสู้เห็นครับนำแม่ทัพมาไล่กินเรือก็ถอยกลับมาทางด้านปีกซ้ายนะครับ ทีเนี้ย ปัญหาของเราคือจะนำเรืออีกลำหนึ่งลงไปได้ยังไงครับเพราะม้าของสีขาวยืนดีเหลือเกินนะครับ ก็ต้องหาแนวคิดนะ ว่าจะทำยังไงนะครับ ก็มีตัวเดียวนะครับที่เราจะทำให้ม้าเปลี่ยนตำแหน่งได้ก็คือเบี้ยนะครับเบี้ยหน้าขุนของเรานี่นะครับ แต่ตานี้นะครับเป็นตาของสีขาวเดินครับคู่ต่อสู้พยายามเปิดนะครับ ถ้ากินกินกินเปิดช่องคลองเรือไม่ดีนะครับ ไก่ก้าวฟ้าก็จะว้าวุ่นครับดันเบี้ยขึ้นไปเลยครับ ทำให้ม้าของสีขาวมีปัญหาและทิ้งเบี้ยริมให้กิน คู่ต่อสู้หนีม้าครับอืมไม่เห็นแก่กินนะครับ จังหวะนี้เรือก็ก็ลงได้แล้วนะครับแต่ต้องการจะปิดศึกทางด้านปีกซ้ายนะครับหน้าบ้านของเรานะครับให้ดีก่อนก็ ช้าๆได้พระเล่มงามนะครับ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าได้สั่งสอนไว้นะครับช้าๆได้พระเล่มงามนะครับก็ ดันเบี้ยปิดไปก่อนนะครับ คู่ต่อสู้นำเรือออกมาแล้วนะครับมาจับกินม้าเราแต่เรามีขุนผูกอยู่นะครับก็ เอายังไงดีเนาะนะครับก็เอาเรืออีกลำนึงครับไปยึดคลองเจ็ดสองลำนะครับ ดูสิ นะครับคู่ต่อสู้จะตอบโต้เรายังไงนะครับ ไปครับ ไปลำเดียวไม่พอครับต้องไปเป็นสองนะครับ ต่อต่อไปครับคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรต่อในตำแหน่งนี้ครับหลบครับ มีม้าคอยสกัดนะครับจับกินม้าซะดีไหม อืม จังหวะนี้ก็ ขยับเรือมาครับมาจับกินเบี้ยดีกว่านะครับเบี้ยจุดอ่อนของสีขาวนะครับคู่ต่อสู้ยกม้ามาจับกินเบี้ยเราเหมือนกันครับ ก็ ทิ้งครับเบี้ยทางด้านปีกขวาเราทิ้งไปเลย อยากกินเท่าไหร่ก็ให้กินครับดันเบี้ยขึ้นไป <coughs> เดี๋ยวเราจะยกม้านะครับ ไปยืนอยู่แถวแถวหกให้ได้นะครับเพราะว่า จะช่วย support ในการที่เรือสองลำเราจะโจมตีนะครับ คู่ต่อสู้ยกม้ามาแบบนี้ ม้าลอยฟ้าได้ไหมกินสองหนึ่ง นะครับถ้าท่านถ้าขาวไม่กินเราจะลุกคาดกินเรือ นะครับ ม้าลอยฟ้าไปครับ เราจะมีตำแหน่งรุกนะครับ รุกและขุนขึ้นมายกม้ากลับมาเรือลงเอาเรือลุก มันมีหลายหลายตาให้เล่นนะครับจังหวะนี้ก็ยกม้าขึ้นไปก่อนครับม้าลอยฟ้านะครับ เพื่อกำหนด ถ้าคู่ต่อสู้กินเราได้กำเนิดกุมารนะครับเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันอีกหนึ่งนายครับ คู่ต่อสู้ไม่สามารถเอาเรือมากินได้นะครับถ้ากินเราจะเอาเรืออีกลำลุก รุกจนนะครับคู่ต่อสู้ ตอบสนองกับเรานะครับใช้เบี้ยกินแล้วหงายไปครับกำเนิดกุมารครับจังหวะนี้ก็เอาเรือลุก เป็นแต้มบังคับนะครับเราจะกินเรือของคู่ต่อสู้ฟรีนะครับลุกซ้อนเข้าไปอีกหนึ่งดอก หัวหมูทะลวงฟันปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันแล้วก็กินของเพื่อนฟรีนะครับโอ้โห เพื่อนจะทำยังไงครับ เพื่อนยอมแล้วครับคู่ต่อสู้ยอมไปในตำแหน่งนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่ก้าวฟ้าและพบกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ